น้องพลอยเขาเขาคิดยังไงกับเรานะเขาจะคิดในทางดีไหมนะคะ ยินดีต้อนรับคุณต๋องค่ะ คิดในทางดีอยู่ลูกคิดในทางดีกับเราอยู่นะคะคิดในทางดีกับเราได้ไพ่พระไพ่เจ้าได้ไพ่ อ่าราชาถือไม้เท้าได้ไพ่วัยรุ่นนะคะคิดเป็นเพื่อนกันคิดเป็นในทางที่ดีนะลูกน้องพลอยนะ คุณต๋องยินดีต้อนรับค่ะมีคำถามถามขึ้นมาได้ทุกท่านเลยนะคะ เนาะอย่าลืมแวะชมตะกร้าเลือกซื้อสินค้าในตะกร้าเป็นค่าครูอย่าลืมเคาะ จอเคาะใจเปิดจอเปิดใจให้คุณแม่นะคะเนาะอย่าลืมส่งสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆเป็นค่าครูเพื่อคำถามจะได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะคะมีอะไรก็ให้อันนั้นลูกไม่ได้ไม่ได้บังคับนะคะลูกนะ ขอบคุณน้องเพชรพลอยสำหรับดอกกุหลาบสวยๆขอให้น้องสวยๆเหมือนดอกกุหลาบนะคะกลิ่นหอมอ่อนหวานเหมือนดอกกุหลาบนะคะ ใครมีคำถามช่วงนี้ก็ถามขึ้นมาได้นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาช่วงนี้